สวัสดีค่ะ วันนี้ก้อยจะมาทำส้มตำให้ทุกคนได้ชมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาทานส้มตำให้ดูด้วย เดี๋ยวจะให้ดูว่าก้อยมีอะไรบ้างวันนี้ เนี่ยค่ะ วันนี้ก้อยมีแตงกวา มีเคล มีกุ้ง <laughs> แล้วก็มีปลาหมึก แล้วก็มี อะไรเขาเรียกอะไร แล้วก็มีเห็ดมันปูอะค่ะ ก้อยไปหามา เห็ดมันปู แล้วก็พริกหวานนะคะ เดี๋ยวก้อยพามาชมเลย ก้อยจะทำส้มตำ นี่เครื่องส้มตำก้อยไม่ใส่อะไรมากมายนะคะ แล้วก็จะทำใส่กุ้งสดนิดนึงนะคะ แล้วก็นี่พริกกับกระเทียม มีกุ้งสด มีปลาไม่ใส่อะไรเยอะแยะนะคะ ถ้าใส่เยอะแล้วก็แบบไม่ค่อยอร่อย เดี๋ยวก้อยขอวางนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ทุกคนเวียนหัวซะเปล่าๆโอเคไม่ต้องเอาละเอียดมาก โอ้ ลืม มีน้ำปลา ปลาร้า นี่ค่ะ วันนี้ก็จะใช้ของปลาร้าของ เอ่อ มหาสารคามนะคะ ก้อย ก้อยชอบตัวนี้ เวลาก้อยตำส้มตำก้อยชอบรวม รวมมหาสารคามกับไอ้นางฟ้า นางฟ้าสีขาว แต่วันนี้มีแม่น้อยก็จะใช้แม่น้อยไปด้วย มหาก้อยมีปกติแล้วก็จะใช้สองตัวนางฟ้ากับมหาสารคามเท่านั้นนะคะ แต่วันนี้มันมีก็ใช้ไปก่อน ใช้ไปอะไรที่มันอร่อยทำไปเถอะเนาะ <laughs> นะคะ อันนี้ อันนี้นางฟ้า อันนี้นางฟ้าค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ ถ้าอยู่แคนาดาใครสนใจก็ติดต่อพี่เอได้ค่ะ พี่ พี่เอ สุกัญญากิน เอ่อ สุกินยา เอ่อ ช้อปปิ้งออนไลน์นะคะ ติดต่อแกได้เลย แกมีสินค้าไทยๆมาจากเมืองไทยเยอะแยะมากมายนะคะ ถ้าใครอยากได้สินค้าจากเมืองไทยของเรา ไม่ว่าจะเป็นปลาขนมอะไรทุกอย่างที่เกี่ยวกับเมืองไทยแกจะขายทุกอย่างเลยนะคะ ขายดีมาก พี่เขาขายออนไลน์ลองเข้าไปดูที่สุกัญญาช้อปปิ้งออนไลน์ออนไลน์ได้นะคะ พี่เอ๋แกขาย แกขายทั่วแคนาดานะคะ ส่งแกส่งให้ ส่งให้ส่งอะไรก็ติดต่อคุยกันเอาเองนะคะ อันนี้ไม่ได้ได้อะไรนะคะ แต่เอ่อถ้าอยากให้ทุกคนได้กินของอร่อย ก้อยก็เลยอยากแนะนำนะคะ อุ้ยลืม มือใหม่ก็อย่างเงี้ยเนาะทนหน่อยนะคะ ใส่ของแซ่บไปหนึ่งโอ้ย วาง เออนี่แหละค่ะที่ก้อยจะใส่ก็จะใส่สามอย่างนี้แหละรวมกันมันจะได้แบบว่าพอดีเขาจะไม่ ไม่เค็มมากแล้วก็ไม่ไม่ต้องใส่ชูรสหรืออะไรเพิ่มเลยเพราะว่าทุกอย่างมันดีพอแล้วรสชาติเขาได้แล้วโอเคทุกอย่างแล้วเราไม่ต้องมามาปรุงเพิ่ม หรือว่าคนอื่นเขาก็ต้องปรุงเพิ่มก็ไม่ทราบนะคะแต่ก้อยเองก้อยไม่ค่อยปรุงเพราะว่าก้อยว่ามันมันโอเคอยู่ใส่เยอะหน่อยก็อร่อยเยอะโอ้ย เค็มแน่เลยอันนี้ เพราะแม่น้อยเขาจะออกค่อนข้างเค็มกับสารคามนะคะ เขาเขาจะค่อนข้างออกเค็ม แต่เราก็ตัดด้วยนางฟ้านางฟ้านี่เขาจะออกค่อนข้างที่จะเอ่อเป็นแบบมี มีความหวานนิดๆเราก็ ใส่ ใส่รวมกันสองอย่างแล้วเราไม่ต้องใส่เอผงผงชูรสผงชูรสเพิ่มเลย ตำนิดเดียวนะแต่แบบ <laughs> ใช้เยอะมาก เครื่องแน่น ก็อย่างนี้แหละ ใส่มะนาวลงไป ของแซ่บ เสียง เออ อ่ะก็จะใส่เส้นลงไปอ้าวลืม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  ก็จะใส่เส้นลงไป นะคะ แล้วก็ใส่กุ้งสดก้อยขอโทษด้วยนะคะที่ไม่ได้ใส่ถุงมือเพราะว่าก้อยล้างสะอาดอยู่แล้วล่ะค่ะเพราะว่า ก้อยหาว่าอุ้ยทำไมดู สกปรกจังไม่ <laughs> ใส่ถุงไม้ถุงมือนะคะอันนี้เราทำทานเองไม่เป็นไรหรอก ทำกินเองสะดวกเอง <laughs> เออเครื่องแน่นมาก โอ้โห พอแล้ว แซ่บแล้ว ทำอะไรทีนี้โอ้โห ของเต็มบ้าน จานชามจนสามีบอกว่ารักทำอะไรคะเนี่ยทำไมมันจานชามเยอะจัง นี่ค่ะเครื่อง วันนี้ก็จะทานก็จะกินกับ พวกนี้นะ เทลงไปเลย เอ๊ะอุ๊ย นะคะเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปทานกันเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูหน้าตา สวยงามแค่ไหน นะคะ ก้อยไม่ตำเยอะนะคะ เพราะว่าก้อยกินคนเดียวก้อยกินไม่หมด ก้อยกินไม่ค่อยหมดก้อยก็เลยตำนิดเดียว เนี่ยค่ะ เอ๊ะเขาจะเปลี่ยนไอ้นี่ขึ้นยังไงนะ เนี่ยค่ะ ก็จะมี หมูยอ เห็ด เห็ดอันนี้เป็นเห็ดมันปูนะคะ ก้อยเป็นคนไปหามา แล้วก็มีพริกหวาน มีกุ้ง มีปลาหมึก มีเคล แล้วก็มีอ่า แตงกวา เดี๋ยวเราไปกินกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราออกไปข้างนอกเนาะ ไปทานกันข้างนอกดีกว่า จะได้อร่อยอร่อย เอาจานไปละจานเล็กไปไหม เอาจานเล็กไปดีกว่า นะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวจะกินให้ดู <laughs> เดี๋ยวก้อยไปตั้งกล้องก่อนนะ เพราะเดี๋ยวก้อยจะไปเอาออกไปตรงนี้แหละ ไม่รู้ว่าเขาจะมองเห็นไหม อ๋อคงจะมองไม่เห็นแน่เลย จะตั้งได้ยังไงเนี่ย เดี๋ยวก็ไปเอาไอ้นี่มา นี่ค่ะมาแล้วเต็มเต็ม อือหือ ก็จะทำไงดี